โรเบซี่ยังอยู่ที่มุมธงครับไม่เร่งไม่รีบไม่ร้อนครับ ออกมาให้กับเพื่อนร่วมทีมลูกนี้ยังเก็บบอลไม่ได้อยู่ ยังเก็บบอลไว้ที่ด้านข้างครับ แต่ว่าลูกนี้แม่พลิกบอลมาสวยครับ เค ที แอล ลูกนี้ แต่ว่าถูกฝั่งโค้ชโอครับแล้วก็เตะโดนพวกเดียวกันเองครับออกข้างไป เป็นทางฝั่งเทศบาลอ้อมน้อยตัดมาไอจีเอจี้มาแล้ว ลูกนี้ตัดสินใจออกมากับตันทีม
โอ้ยทางด้านของ S&N ครับตั้งบอลให้เลยจังหวะนี้ครับแต่ทางด้านของเทศบาลนครอ้อมน้อยครับปล่อยโอกาสหลุดออกไปวันนี้
ตัดมาที่สนามหนึ่งกันอีกครั้งครับ ทางด้านของฝั่ง เค ที แอล Academy ครับ ได้ลูกฟรีคิกเข้าไปครับ ก็เกือบเป็นมุมเดิมนะครับคุณทีม
ใช่ครับจังหวะนี้ครับแม่แล้วเหมือนจะขยับบอลกินแดนมาครับเป่าปั๊บครับขยับบอลกลับไปที่เดิมครับ
อ่า
จะเป็นลูกของ เค ที แอล Academy
ครับผมทางด้านฝั่งครับ รอสัญญาณนกหวีดจากเป่าปั๊บโปเตโต้นะลูกนี้ว่ายังไงวิ่งเข้ามาสัดหนึ่งทีลูกนี้ออกหลังไป
แรงเหลือจริงๆของหมายเลขสิบสอง
ลูกตั้งเตะขึ้นมาของทางฝั่งโค้ชโอ เอฟ ซี Academy ครับตัดกันมาอีกครั้งครับเป็นโค้ชโอ เอฟ ซี Academy ครับได้ลูกตั้งเตะขึ้นมาจะเป็นผู้รักษาประตูของโค้ชโอครับตัดสินใจเตะบอลสาดยาวๆมาลูกนี้มีได้ลุ้นได้ลุ้นไม่ลุ้นถูกสกัดออกโดยทาง เค ที แอล Academy และเป็นจังหวะเกมสวนครับจังหวะนี้ยกบอลมาลูกนี้ล้นออกหลังไปตัดภาพมาที่ทางฝั่งของ S แอนด์ เอ็น Academy อีกครั้งหนึ่งครับเปิดบอลเข้ามาลูกนี้แต่ว่าออกข้างไปครับทางฝั่งของสนามฟุตบอลสองทุ่มเล่นกัน S แอนด์ เอ็น Academy แต่ว่าถูกสกัดโดยเทศบาลอ้อมน้อยแต่ว่าเป็นทางเทศบาลอ้อมน้อยครับจะได้ตีตื้นขึ้นมาแต่ว่าถูก S แอนด์ เอ็น สกัดไม่ได้ตีมาลูกนี้ตัดสินใจซาลูนี้ติดเซฟของผู้รักษาประตูยังครองบอลไม่ได้อยู่กับที่ตัวเองไหลออกมาให้เพื่อนลูกนี้มีเวลาครับแล้วก็ซัดอีกทีนึงเข้ามือผู้รักษาประตูครับอ่าเป็นจังหวะในส่วนของทางฝั่งของเทศบาลอ้อมน้อยครับแต่ผู้รักษาประตูตัดสินใจเปิดบอลยาวๆมากับเพื่อนร่วมทีมครับข้ามหัวไปลูกนี้จังหวะนี้ยังครองบอลไม่ได้อยู่ครับกัปตันทีมเทศบาลอ้อมน้อยล็อกมาหนึ่งทีแต่ว่าแต่ว่ายังไม่ออกยังไม่ออกครับผมเป็นทางฝั่ง
ยัง ยังอยู่
เอส ไอ Academy ครองบอลไม่ได้อยู่เบอร์ยี่สิบเอ็ดทำชิงกันหนึ่งสองลูกนี้จ่ายออกมาให้ทางตรงกลางและออกมาทางกลับซ้ายแม่สวยสดงดงามจริงๆคุณจังหวะนี้แล้วก็จ่ายเข้ามาในแนวไหลผ่านให้กับเพื่อนร่วมทีม
แล้วเป็นทางด้านของ S&N Academy ครับยังครองบอลไว้ได้หมายเลขสิบห้าจ่ายมาที่ทางด้านกลางขวาแล้วดูครับดึงบอลยังขึงอยู่แล้วก็ไหลมาที่ทางด้านหมายเลขห้าสิบห้าทางด้านของ S&N Academy ไม่รีบแล้วครับนำอยู่ทางด้าน สองประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็ดึงจังหวะไม่รีบจ่ายมาที่ทางด้านหมายเลขห้าสิบห้า พาบอลยาวๆขึ้นไปจังหวะนี้แทงมาแล้วดูข้ามหลอกได้สวยหมายเลขสิบหกจีจีจีมาแล้วยังไง ปาดมาจังหวะนี้ก็ยังติดบล็อกอยู่ครับเป็นลูก corner kick
ตัดภาพมาที่สนามหนึ่งครับ เค ที แอล Academy ครับ เจอกับโค้ชโอ เอฟ ซี Academy แล้วก็เป็นทางฝั่งของโค้ชโอ เอฟ ซี Academy สกัดไม่ได้ และเข้ามือผู้รักษาประตูไป จะเป็นผู้รักษาประตูครับผมตั้งเตะขึ้นมา เปิดบอลยาวๆขึ้นมาลูกนี้จะข้ามหัวไหมไม่ข้ามหัวแต่ว่าจะวิ่งมาอยู่ครับทางโค้ชโอ เอฟ ซี โค้ชโอวิ่งมาถูกสกัดโดย เค ที แอล ออกข้างไป เป็นทางฝั่งโค้ชโอ เอฟ ซี ครับมองหาเพื่อนครับ ถูกไปกับเพื่อนสั้นๆลูกนี้แล้วก็พลิกมาได้จังหวะนี้แล้วก็ยังล็อกอยู่จับบอลได้หนึ่งจังหวะแล้วก็แล้วก็แม่เสียบอลให้กับ เค ที แอล เบอร์เก้าไป เค ที แอล Academy จี้มาแต่ก็สามารถแย่งคืนมาได้แล้วก็เตะลูกนี้มายังเป็นทางฝั่งของ เค ที แอล วิ่งมา เค ที แอล ลองลูกนี้โอ้โหยังได้อยู่ยังไปอยู่ยังวิ่งอยู่ยังได้อยู่ โอ้โหลูกนี้ครับยังเล่นต่อเนื่องครับ อ่าผู้ตัดสินเป่าปากครับเป่าไว้ลูกนี้เป็นลูกฟาวล์
ย้อนมาให้ จังหวะฟรีคิกครับเป็นจังหวะแรกครับ น่าจะเป็นจังหวะฟาวล์ ของทางด้านผู้รักษาประตูครับ
เราดูลูกฟรีคิกลูกนี้กันครับของ เค ที แอล ต้องรอ รอดูว่าลูกนี้จะเป็นยังไง ผู้ตัดสินเป่าปั๊บครับ ดันกำแพง แล้วก็ให้คำแนะนำกับเด็กๆครับว่ายืนยังไง เอาละครับเอาละครับมาดูลูกนี้กันเบอร์เก้าลูกนี้ซาลูกนี้แม่ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของทางฝั่ง โค้ชโอ เอฟ ซี Academy เป็นลูกนี้ครับตั้งเตะยาวๆขึ้นมาครับ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับทางฝั่งสนามหนึ่งเรามาดูฝั่งสนามสองดีกว่าตัดภาพมาลูกนี้ครับจะเป็นยังไงยังได้ไหมเทศบาลอ้อมน้อยตัดสินใจยังได้อยู่และเป็นทางฝั่งของเทศบาลอ้อมน้อยยังครองบอลไว้ได้อยู่ครับจ่ายออกมาให้เพื่อนแล้วก็ตัดสินใจซาลูนี้ออกหลังไป เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของทางฝั่ง S and N Academy ลูกนี้เปิดบอลยาวๆขึ้นมาครับยังยังเก็บบอลไม่ได้อยู่ครับทางฝั่ง S and N Academy แต่อาจจะต้องคืนหลังมาตั้งใหม่ครับเพราะว่า ไม่มีเพื่อนมาร่วมเล่นเลย และเปิดบอลยาวๆมาลูกนี้วิ่งไปแล้วทันไม่ทันวิ่งไปแล้วทันไม่ทันวิ่งไปแล้วทันไม่ทันแม่ ผู้รักษาประตูของทางฝั่งเทศบาลอ้อมน้อยครับเคลียร์ออกข้างไป มาดูลูกทุ่มลูกนี้ของทางฝั่ง S and N ครับเข้ามือผู้รักษาประตูของทางฝั่งเทศบาลอ้อมน้อย แล้วก็เปิดบอลยาวๆขึ้นมาให้กับเพื่อนร่วมทีมลูกนี้ว่ายังไงลูกนี้อ้าวว่ายังไง แม่น่าเสียดายครับแม่ ทางฝั่งของหมายเลขหนึ่งครับ มาดูกันต่อครับ แหม่กองเชียร์ของฝั่ง S and N ครับผมเชียร์สนุกเลยครับผม ไหนๆก็ไหนๆนะครับขอไม่ทำให้ง่วงครับขอเสียงเชียร์ฝั่งกองเชียร์ S and N Academy หน่อยครับ อ่าคึกคักเวลาร้องเล่นจริงๆฮะฝั่งนี้ มาดูกันต่อครับจังหวะนี้เป็นทางด้านของฝั่ง S and N Academy ครับ จะได้เป็นลูกทุ่ม
สำหรับในรอบสี่ทีมสุดท้ายครับ มีทางด้านของโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์ครับ เข้าไปยืนรออยู่ครับ แล้วก็ อีกทีมหนึ่งก็คือเหล่าแล้วจังหวะนี้ก็เรียบร้อยเป็นทางด้านของ S and N ครับ ออกนำห่างไปแล้วครับ สามประตูต่อศูนย์
โอเคครับผม ทางฝั่ง S and N นะครับผมก็ออกนำมาแล้วสามประตูต่อ สามประตูต่อศูนย์ ใช่ครับออกนำมาแล้วสามประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็ตัดภาพมาทางฝั่งสนามหนึ่งครับ ยังยังไม่เตะนะครับสนามหนึ่งนะครับยังรวมกันอยู่
ในรอบสี่ทีมครับมีสองทีมเข้าไปรอเป็นทางด้านของโรงเรียนเทศบาล ศรีบุญญานุสรณ์ครับและก็เป็นทางด้านของห้าสี่สองเก้า เอ ซี Academy รอลุ้นกันนะครับระหว่างสนามที่หนึ่งและสนามที่สองครับใครจะได้เข้าไป ชิง เป็นรอบรองชนะเลิศครับ ในสนามที่หนึ่งก็จะเข้าไปพบกับทางด้านของโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์ครับและในสนามที่สองจะเข้าไปพบกับทางด้านของ ห้าสี่สองเก้า เอส ซี Academy
ตัดมาดูกันครับทางฝั่งสนามหนึ่งครับโค้ชโอ เอฟ ซี Academy ครับพบกับ เค ที แอล Academy จังหวะนี้เป็นทาง เค ที แอล Academy ล็อกมาแล้วข้างในตัดสินใจจี้มาลูกนี้จี้มาลูกนี้ล็อกอีกทีหนึ่งตัดสินใจซ้ายลูกนี้ แต่ตัดภาพมาที่สนามหนึ่งนี่ครึ่งหลังเพิ่งเริ่มเองครับคุณทีมครับแต่ก็เป็นทางฝั่งของ เค ที แอล ครับผมสามารถ ออกนำไปอีกครั้งได้ครับผมเป็นสองประตูต่อศูนย์
เพิ่งเคลียร์มาได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับทางด้านของ เค ที แอล ออกนำไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์
ยังมีเวลาครับยังมีเวลาครับโค้ชโอ เอฟ ซี Academy ครับยังมีเวลาครับผม มาดูเกมกันต่อครับเป็นทางฝั่งของ เค ที แอล Academy
จะเป็นทางด้านของ โคโดครับทุ่มบอลมาจังหวะนี้ยังเก็บบอลไม่ได้ในแดนหน้าแล้วเธอมาจังหวะนี้ยังไงแหวกไปสองแล้วคนที่สามไม่ผ่านจังหวะนี้มาที่ทางด้านของ เค ที แอล แล้วก็โคโดตัดบอลมาได้จังหวะนี้มาแล้วเว้ยมาละวาทางด้านของโค้ชโอปาดบอลมาที่หมายเลขสิบแปดแล้วก็เสียบอลไปยังตัดบอลมาได้ทางด้านของโค้ชโอแล้วก็ยังครองบอลอยู่ในกลางแล้วก็ฟาวเสียแล้ว เป็นฟรีคิกทางด้านของโค้ชโอครับจะได้เปิดเข้าไปลุ้น อ่าลูกนี้ยิงเข้าไปอาจจะมีโอกาสลุ้นเข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย
มาดูลูกฟรีคิกลูกนี้ของโค้ชโอ เอส ซี Academy ครับ
ขออนุญาตนะครับสำหรับ โรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์ครับและก็ห้าสี่สองเก้า เอส ซี Academy ครับ มารอที่จุดกึ่งกลางสนามได้เลยในตอนนี้นะครับ เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมครับโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์และห้าสี่สองเก้า เอส ซี Academy ที่จุดกึ่งกลางได้เลย
ตัดภาพไปทีครับ เค ที แอล Academy ครับของบอลมาแล้วหมายเลข สิบเก้า ตัดมาให้เพื่อนร่วมทีมลูกนี้แต่มาที่หมายเลข สิบสอง ยังล็อกไว้ได้ครับเบอร์เก้าแต่แม่ลูกนี้ครับก็ยังครองบอลไว้ได้อยู่ ยังจ่ายคืนให้กับเพื่อนร่วมทีมเบอร์ สิบสอง เค ที แอล เค ที แอล ล็อกหลบลูกนี้เหมือนเมสซี่นะครับจ่ายมากับเพื่อนร่วมทีม สิบเก้า อีกทีนึงแล้วก็แปะกันทำชิ่งหนึ่งสองลูกนี้ว่ายังไงซันลูกนี้
ยังอยู่
แม่เกือบไปแล้วครับทางฝั่งของโค้ชโอ เอฟ ซี Academy ครับเกือบโดนอีกลูกครับแต่ว่าลูกนี้ผู้รักษาประตูครับก็ยังสามารถออกมา บังครับผมบังมิดเลยครับผมทำให้ยิงออกไป
แล้วเปิดบอลยาวๆมาจังหวะนี้ครับยังยังไงครับยังเป็นทางด้านของ เค ที แอล ยังเก็บบอลไว้ได้ แล้วเปิดบอลยาวๆมาจังหวะนี้ก็ยังเก็บบอลไว้ได้ครับทางด้านของ เค ที แอล แล้วก็จังหวะนี้ยังไงวแวมเก็บบอลไม่ได้จ่ายคืนกลับมาแล้วก็ล็อกหนึ่งล็อกสอง จังหวะนี้ยังไงแล้วก็ใส่ซ้ายหรือเปล่าไหลมาที่ด้านกลางซ้ายแล้วก็ใส่ซ้ายจังหวะนี้ก็ยังอยู่ แล้วผู้รักษาประตูก็เปิดบอลยาวๆมาจังหวะนี้ยังไงของโคโนแล้วก็แล้วก็หาบอลไม่เจอ ยังเก็บบอลไม่ได้หมายเลขสิบสองจ่ายมาที่ทางด้านแดนกลางของ เค ที แอล แล้วจังหวะนี้ก็หลุดออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของ เค ที แอล
ตัดภาพมาที่สนามสองครับเป็นทางฝั่งของ เทศบาลอ้อมน้อยครับ เปิดบอลมาลูกนี้
แล้วก็ เรียบ ร้อย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับทางฝั่งของเทศบาลอ้อมน้อยครับ ตีไข่แตกขึ้นมาครับเป็นหนึ่งประตูต่อสาม มาดูเกมกันต่อครับของทางฝั่งของ เอส แอนด์ Academy และก็เทศบาลอ้อมน้อยครับจะมีดราม่าท้ายเกมหรือเปล่าครับสำหรับ สองทีมนี้
เอาละครับเวลายังไม่หมดครับยังพอมีเวลาให้สู้ทั้งสองทีม
เปิดบอลยาวขึ้นมาของทางฝั่งของผู้รักษาประตู เอส แอนด์ Academy ครับ ลูกนี้ครับไหลชนไหลครับผมโห เป็น ลูก ทุ่มขึ้นมาของทางฝั่งเทศบาลอ้อมน้อย ทุ่มใหม่เพื่อนลูกนี้ เอส แอนด์ Academy แต่ว่าถูกสกัดโดยเทศบาลอ้อมน้อย โอ้โหมาแล้วตรงนี้เทศบาลอ้อมน้อยจี้มาแล้วลูกนี้ตัดสินใจ เคลียร์ออกไปก่อนครับ เอส แอนด์ Academy ครับทำให้หลุดออกข้างไป โอเคครับผมตอนนี้ครับผู้บรรยายอีกคนครับผมได้หนีเข้าห้องน้ำไปก่อนครับเหลือแค่ผู้บรรยายคนเดียวนะครับแต่ไม่เป็นไรครับถือสองไมค์ได้ครับ มาดูทางฝั่งของทางสนามหนึ่งครับ เค ที แอล Academy ครับทุ่มขึ้นมาครับโค้ชโอ เอฟ ซี Academy ลูกนี้ครับจะเป็นการทุ่มการตัดสินใจทุ่มสั้นๆครับแล้วก็ลูกนี้ จะซัดแต่ว่าติดทางฝั่ง เค ที แอล แล้วก็เลี้ยงหลบเข้าไปลูกนี้ยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่ไหมเข้ามาได้ลูกนี้แต่ว่าถูกสกัดโดยทางฝั่งของ เค ที แอล Academy มาแล้วครับทางฝั่งของ เค ที แอล เค ที แอล ตักมาลูกนี้ครับมาแล้วครับ เค ที แอล เค ที แอล แต่ลูกนี้โอ้โหติดเซฟผู้รักษาประตูของทางฝั่งโค้ชโอ เอฟ ซี Academy ยังได้อยู่ทางฝั่งของ เค ที แอล เบอร์เก้าจ่ายมาให้กับเพื่อนร่วมทีมตัวเล็กตัวน้อยเบอร์สิบสองครับ หลังมาเลยทางนี้ครับทางฝั่ง เค ที แอล แต่ว่าตอนนี้ครับเพื่อนบาดเจ็บครับผมต้องดูอาการก่อนครับ แล้วก็ตัดภาพไปที่สนามสองอีกทีครับผมมาดูทางด้านของทางฝั่ง S and N Academy พบกับเทศบาลอ้อมน้อย ตอนนี้ทางเทศบาลอ้อมน้อยครับตีไข่แตกมาเป็นหนึ่งประตูต่อสามแหม่เมื่อกี้น่าเสียดายครับผมเป็นทางฝั่งของหมายเลขหนึ่งนะครับทางฝั่งทีมเทศบาลอ้อมน้อยครับผมเผลอแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษทำให้อดยิงประตูไป ทีนี้ตัดภาพเทศบาลอ้อมน้อยอีกทีหนึ่งจังหวะนี้ว่ายังไงครับตัดสินใจเล่นเองครับเพราะว่าสื่อสารกันผิดพลาดของผู้รักษาประตูกับนักกีฬานักเตะ